ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสวัสดี นะครับพี่ๆน้องๆ ผู้ที่ชมพระพรสงฆ์กันอยู่ทุกวันขอบคุณด้วยหลายท่านนะครับที่โทรมา ทักทายกันและพูดคุยกัน ถือว่า เป็นเพื่อนกันนะ อ้าว เห็นที่จะ ลำบากหน่อยนะฝนฟ้านะตอนนี้นะ ไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย นะ ตก สนั่นเลยนะ เดี๋ยวก็ตกไม่หยุดหย่อนนะ ข้างในจะให้หยุดก็ไม่หยุดนะ ฝนเขาก็แปลกนะ หน้านี้เป็นหน้าของเขาแล้ว นะครับ ไม่กี่วันก็คงจะหยุดหรอกเนี่ย หยุดแล้วก็เข้าหน้าหนาวไปเลย หน้าหนาวร้อนๆลุ่มๆนะอากาศนะ อากาศยังไม่ค่อย อำนวยอวยชัย นะ ครับวันนี้มาชมพระกันครับทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ <coughs> จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แข็งหมู่มารขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุเอา พระองค์แรก เนื้อแดงนะ แดงสวยงามมากนะ เขาเรียกว่าอะไรนะกวนอูแดงกวนอู ข้างหน้าข้างหลังมีภาษาจีนนะ <laughs> ใครที่ชอบสะสม เก็บไว้นะครับภาษาจีนเนี่ยแปลมาแล้วเป็นสิริมงคลทั้งนั้นนะ ของดีทั้งนั้นเลยก็แล้วกันว่าได้นะ อ้าว องค์ที่สอง องค์แรกภาษาจีนองค์ที่สอง ตระใบทอง พระองค์นี้มีตะไบนะครับสวยงามทองเต็มไปหมดเลยนะ ให้ชมกัน แบบ งดงาม ไปชมแบบของพรสงฆ์นะครับ 0860183726 นะ ใครชอบก็ทักทายมา ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร โทรเข้ามาหลายสายนะเมื่อวาน ครับ บ้านผม มาบ้านผมมาง่ายนะ อยู่ ใกล้ๆรังสิตใครมารังสิตถูกก็มาบ้านผมถูกครับ เลยรังไทยมาจากกรุงเทพมาเลยรังสิตมา2 กิโล ครึ่งนะตรงหน้าโรงกษาป เนี่ยพระลงรักปิดทองตรงนี้สวยนะ สวยจริงๆนะครับ มันได้สวยได้เล่น นะ ผมว่าปิดทองเนี่ยพระสมบูรณ์นะอยู่ใน ความงามของพระ เนื้อเขาก็สวยแก่ง ทองก็อยู่ในบล็อกเลยนะครับ มาบ้านผมถูกก็ต้องมานี่แหละ เนื้อดำด้วยอ้าวเนี่ย เป็นพิมพ์เส้นได้ วัดระฆังพิมพ์เส้นได้ไม่ใช่บางขุนพรหมนะ <laughs> ก็มีเหมือนกันนะวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ ในยุค ของสมเด็จ รัชกาลที่4ที่5นี่แหละนะครับ สังเกตดูนะมีคนบูชาไปหลายองค์เลยนะพระชุดนี้นะ เขาส่งจัดให้ชมนะครับ ถูกใจก็ 0860183726 เดี๋ยวให้ชมปกโพสักองค์ วันนี้นะ ชมกันได้หลายที่ชมกันได้หลาย งามนะ บางคนเขาเก็บพระลงรักปิดทองเมื่อวานได้ชมไป ที่ผงใบลานนะ ดำมีแร่เหล็กผสมขึ้นมาด้วยนะ เอา องค์ที่5โอ้โหองค์นี้นะ ขาผงปูนระเบิดขึ้นมาเลยนะครับ เป็นห่วงนะพี่น้องที่อยู่แถวพิษณุโลกว่าโอ้โหตอนนี้น้ำท่วมจังเลยพี่พรสงฆ์ เขาก็ปล่อยลงมานะน้ำเหนือลงมาแล้วพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยอะไรเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวก็ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไหลมาออกมาสุพรรณบุรีปราจีนนนทบุรีอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็ น้ำเขาก็จะไหลผ่านไปเรื่อยอ่ะนะ คงไม่ท่วมนะครับปีนี้ ภาวนาอยู่นะท่วมแล้วลำบากนะ คนก็กลัวเนี่ยพายุเนี่ยมันเข้ามาตกทั้งคืนกลางวันแดดร้อน อากาศลมเย็นหนาว กลางคืนฝนตกบาจาประคุณ อร่อยเหาะเลยนะ ก็ดีไปอย่างนะครับ อยู่เมืองไทยก็อย่างนี้แหละครับ สบายใจ คิดอะไรมาก เดี๋ยวก็ออกพรรษามาก็งานกฐิน กฐินสามัคคีนะ ก็ ทอดกันทุกวัดแหละนะ ผมเคยไปทอดจังหวัดพิจิตรแหมไปปีนั้นน้ำท่วมเยอะด้วย รถวิ่งไปถนน ที่ถนนอย่างเดียวไม่ท่วมแต่ในหมู่บ้านท่วมหมด แล้วไปหมู่บ้านนั้นไม่ท่วมแหมก็ไปทอดกฐิน ไปกับเขานู่นจังหวัดพิจิตร นะไอเราเป็นคนใจร่วมบุญอ้าวปกโพ สวยงามนะครับท่านที่ชอบพระเล็กๆสันทัดสันทัดแล้วก็มีพุทธคุณ เหลือล้นล้นเหลือก็ต้องเนี่ย ปกโพเนี่ยองค์ที่6เนี่ย ผมก็พอสงเจออะไรก็หยิบขึ้นมาให้ชมกัน ของดีทั้งนั้นแหละครับ ก็จะได้ชมของดี มีของดีถึงได้กล้าโชว์เนี่ยว่ากันไปที นะ ชมเยอะนะวันนี้ทีละ20 องค์ ถามว่าทำไมเยอะ พระเยอะนะครับผมถ่ายวันละ5 องค์ 3 องค์นี่ มีมันก็ ทำให้เกิดอะไรอ่ะ ไม่ดูกันไม่ทั่วถึงไง แล้วพระเราก็บางครั้งก็ไม่ได้ประทับใจ ไปทุกคนนะ ให้ดูกันอย่างเงี้ยดีกว่านะ ถูกใจก็ ทักทายไป มาบ้านผมมาไม่ยากนะเดินทางเข้ามาเนี่ยบ้านผมอยู่ติดกับรั้วเลี้ยงหมานี่แหละเนี่ย ติดกับถนนใหญ่เลยนะ เลยรังสิตก็มา3 กิโลกว่าๆก็แวบเข้ามาบ้านผมได้เลย ได้2 กิโลครึ่งนะ โทษนะ แวบเข้ามาบ้านผม ร้านผมก็จะมีพวงมาลัยห้อย เห็นว่าคุณเสน่ห์มาจากนครราชสีมาจะมาเที่ยวบ้านผมเนี่ย อ้าวเชิญครับยินดีต้อนรับเนี่ย จะมาซื้อของทำบุญอ้าวได้ บ้านผมขายเครื่องสังฆภัณฑ์ไงเยอะแยะ จะเอาอะไรมีหมด เครื่องบวชเครื่องกฐิน เครื่องพระป่าเครื่องอะไรพี่วุฒิเขายังเคยซื้อเครื่องกฐินบ้านผมไปเลย วุฒิที่น้ำท่วมจังหวัดพิษณุโลกถึงได้รู้จักกัน ก็แถมให้กันไปมั่งนะมาซื้อเครื่องกฐินก็ให้พระไปมั่ง อย่าไปยากอะไร เนี่ย <laughs> สบายใจด้วยนะ แถมทั้งพระแถมทั้งเงินโอ้สารพัด ที่ปาถะ นะทำบุญไป ลดหลั่นไปมั่งนะ เนี่ยก็อย่างนี้แหละครับเราอยู่ในศาสนา นอกเหนือเกินจากเราแล้วก็ นะก็ช่วยกันสร้างบารมี ให้กับคุณพระให้กับวัดวาอาราม วัดแถวบ้านเราเนี่ยแหละครับดีนะ เราตายดับขันชีวิตดับขันไป ก็คงไม่ได้อยู่ไกลแล้วก็ไปแถวบ้านนั่นแหละใครจะหอบ โอ้โหเอาศพ ไปดูนะ ค่าขนส่งมันแพงนะเพื่อนนะพี่นะ เป็นหมื่นนะ พี่สาวผมเคยเสียชีวิตจากลำปาง พี่สาวไปอยู่ลำปาง ว่าจะมาถึงนี่เนี่ยโอ้โห เสียเงินค่ารถเป็นหมื่นเลยผมมาทำศพให้ ที่วัดทวีเนี่ย ว่ากันตรงๆนะ บางทีมันก็ ค่ารถมันแพงไง ค่าขนส่งนะ เผาบ้านๆเรานี่แหละตรงไหนก็มีคนเผา นะเผาศพที่ได้บุญนะ โบราณบอกเจอผีเผาเจอข้าวกินว่างั้นนะพรสงฆ์นะ ผมไม่กราบหลวงพ่อ วัดสลาปูจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนี่ยจะเป็นเจ้าคุณ รองเจ้าคณะจังหวัด สงฆ์มายังไงเนี่ยพรสงฆ์ก็มากราบหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อทำบุญ จะไปไหนต่อเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเผาศพ นั่นแหละถูกต้องแล้วล่ะเจ้าพรสงฆ์ เจอผีเผาเจอข้าวแล้วก็กิน บางคนก็ไม่กินข้าวนะ อ้าวองค์ที่9องค์ที่10มาแล้วพระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วนะครับ เขาไปงานศพก็ไม่กินข้าวหรอกเนี่ยเขาถือ ถ้าไปสัก3 วันนี่ไม่ได้กินข้าว3 วันนี้ตายเลยนะจะบอกให้ แย่เลยนะ กลับมาผอมโกรกเลยนะ ยังไงไงก็ต้องกินเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับผมว่านะ อันนี้เรื่องของใครเรื่องของมันนะ ผมก็ถามท่านเจ้าคุณบอกโอ้ย มันจะเป็นไรล่ะสงฆ์เอ้ยพรสงฆ์ มันไม่เกี่ยวกันหรอก พระก็ยังกินข้าวหน้าศพเลย ศพไปเผาทุกวัน เนี่ย พระก็ยังฉันข้าวหน้าศพขอโทษเขาว่าเรียกมาเรียกฉันนะไม่ได้เรียกกินนะ พรสงฆ์ก็เรียกไปตามเนี่ยอ้าวพระสวยรวยไม่เลิกลงสนามแล้วนะครับ องค์ที่11นะ จำให้ดีด้วยนะถ้าจององค์ไหนมา บางคนก็ เอาองค์นั้นจององค์นี้ แต่ให้ดีผมบอกให้ดึงเข้าลายให้หมด จะได้ส่งมารูปมาองค์นี้นะ จะได้ส่งพระไปให้ถูกเดี๋ยวส่งผิดองค์ ส่งผิดองค์เลยเจ้าประคุณเอ้ยนะตั้งเสียตังค์มา มากมายแล้วส่งพระองค์นู้นไปนี้ไปเดี๋ยวงานเข้าพรสงฆ์ไม่อยากให้เกิดเรื่องเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยตัดใครชอบองค์ไหนต้องให้ชัดเจน ส่งรูปให้ดูส่งลายให้เห็น นะพอส่งไปแล้วก็เนี่ยพระก็ไปถึง เดี๋ยววันนี้ก็จะส่งอีก เนี่ยไปนู่นนะ เมื่อวานนู่นจังหวัดแพร่ได้รับเขาจะโทรมาบอกเลย นะ พี่พรสงฆ์ขอบคุณมากนะได้รับพระแล้วเนี่ยคุณนึกนะ ที่จังหวัดแพร่ทำงานดีด้วยขอให้เจริญเจริญนะ ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งเรืองอีกท่านหนึ่งอยู่จังหวัดอะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะพระจะส่งไป นะเนี่ยแหละ ขอให้น่าเจริญหน้าที่การงานเก็บไว้ให้ดีนะพระตะไบทองพระปิดทองนี่หายาก พระภาษาจีนเนี่ยมันต้องกลัว เขาทำตั้งใจทำจริงๆ ผู้ที่รู้เนี่ยถึงจะรู้ถ้าผู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้ นะ จะคิดอะไรมาก พระสวยรวยไม่เลิกลงสนามวันนี้ลง5 องค์ ถูกใจก็ 0860183726 แบ่งให้ทุกท่านที่เป็นเพื่อนกันนะเจอผีเผาเจอข้าวกินพรสงฆ์ ครับหลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผมกินมาหลายร้อยงานแล้วงานศพ จะเป็นพันงานแล้วมั้งผมไป2 วันเสาร์อาทิตย์ที่ผมก็ไปเผามา2 ศพ นี่ก็จะไปเผาอีกแล้ว ไม่รู้ผมชอบเผาศพ เวลาเราตายคนจะได้ไปเผาแล้วมั้งเนี่ยไปให้กำลังใจคนที่เขาอยู่เนี่ย ไอ้คนตายไม่รู้เรื่องหรอก ไปเจอเมียมันก็ยกมือไหว้ พี่พรสงฆ์มาแหละโอ้ ใครก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดเตรียมผ้าไว้ให้ บอกไม่ต้องให้แล้วให้พี่พรสงฆ์เป็นประธานประชุมเพลิงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผู้หลักบักผู้ใหญ่เข้ามาเปล่าวะ ไม่ได้นายงาน นักการเมืองเข้ามาเดี๋ยวมันเสีย กำลังใจหมดไม่ได้ไม่ได้เราก็ว่างั้น ให้เขาไป ไม่มีอะพี่เอา ผัวหนู แฟนหนูตายมีแต่พวกโรงงานเขาทำงานโรงงานแต่พวกโรงงานเข้ามาเยอะเอ้ยระดับผู้จัดการโรงงานอะไรนู่นนะให้เขาเป็น ประธานประชุมเพลิงไม่เอาอะ เอาพี่นั่นแหละ เอาว่างั้นผู้หญิงเขาว่างั้น ได้ถ้าไม่มีใครกูก็เอาประชุมเพลิงให้ไม่ไปยากแล้ว แค่จุดดอกไม้ไฟแล้วก็วาง นามอนิจจัง รูปังนามอนิจจังทุกขังนามรูปังอนัตตาเวลาจะทอดผ้าเนี่ย หน้าศพเนี่ยถวายพระเขาก็อนิจจังวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน เนี่ยพระเขาก็จะท่องเราก่อนที่เราจะถวายเนี่ย จะถวายดอกไม้ก็ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาได้บริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธบุตรถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานเราก็ถวายเนี่ยถวายดอกไม้วางหน้าเนี่ย มันต้องอย่างนี้นะ จำไว้นะเพื่อนนะพี่นะน้องนะ ไปเผาศพก่อนจะวาง ผ้าเห็นทอดผ้ากันก็วางหมับหมับ ต้องว่าเขาต้องว่านามอนิจจังรูปังนามอนิจจังทุกขังนามอนิจจังอนัตตาเนี่ยต้องว่าเนี่ย ว่าแบบนี้นะจะบอกให้นี่องค์ที่เท่าไหร่วันนี้พูดไปพูดมา เล่นแต่งานศพซะแล้วเอ้างานกฐินบ้างไง กฐินเนี่ยจะสังเกตดูนะ เขาจะมีจระเข้เนี่ย จะมี ธงจระเข้ติดทุกวัดวัดอ้าวเดี๋ยวมันจะเล่าอานิสงส์การทอดกฐินวัดไหนไม่มีธงกฐินเนี่ยโอ้โหแย่เลยวัดนั้นไม่ได้ตังค์ เข้าวัด วัดวาอาราม เกิดจากที่ว่า เศรษฐีท่านหนึ่งนะ สมัย องค์สมมาพุทธเจ้าเนี่ย เจ็ดตาเศรษฐีคนเนี้ยแกขี้งก แกไม่ทำบุญ เนี่ยนี่เขาเล่านะผมฟังพระเทศงานกฐิน เขาไม่ทำบุญนะเนี่ย แล้วก็พยายาม เมียมีเงินมีทองมาเท่าไหร่แกก็เก็บเอาไปหมด แอบเอาไว้ใส่ไหลงไปไว้ใต้ตะพานหัวตะพาน บุญแกก็ไม่ทำเมียก็สงสัย เอ๊ะพ่อมึงเขาตังไปไหนหมดวะตังไปไหนหมดวะ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยสมัยก็เป็นตังด้วงนะสมัยตังกลมๆนะ ทองนะเอาหยอด ทีนี้อยู่มาไม่กี่ ปีแกก็ตายเกิดเสียชีวิตลงไป พอเสียชีวิตลงไปเท่านั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไหมฮะ องค์นี้สวยจังเลยนะพระสวยรวยไม่เลิกนะ องค์นี้อาจจะเป็นแชมป์ในวันนี้ก็ได้นะ โอ้เก่ามากผงพุทธคุณขึ้นพืชเลย เขาเรียกว่าผงไอที่เจ แกก็เลยเสียชีวิตไปอ่ะ เขาก็เลยบอก ทีนี้ แกตายไปแล้ว แกไม่ทำบุญแกก็เกิดเป็นจระเข้ นะตายปั๊บเกิดเป็นจระเข้ตัวมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก ทีนี้เมียแกก็ไปอาบน้ำตอนก่อนก็มีหัวตะพานไง โหพวดไปนะเจอ ก็ไปอาบน้ำที่หัวตะพาน แกก็ เอ๊ะไอ้จระเข้ตัวนี้มัน เอ๊ะแกไม่เห็นแล้วแกลงไปอาบน้ำไอ้มันจระเข้มากระทุงกระทุงกับหน้า มากระทุงเมียแกน่ะกระทุงที่โต๊ะก้นแกปุ้งปุ้งปุ้งเอ้ยก็ตกใจวิ่งขึ้นมา ให้เข้มันไม่กัด ในคลองบ้านเราได้บอก ในของบ้านเราก็ไม่มีจระเข้ที่มันมาจากไหนไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดมาแกก็เก็บไว้เป็นความลับ ตกมากลางคืนแกก็นอนขวัญ ว่าเนี่ยไอ้ที่จระเข้ที่มาดุนตูดแกเนี่ยไอ้ก้นแกเนี่ย ไม่ใช่ให้ราคาผัวแกเมื่อก่อนที่ตอนชื่อตาอะไรเนี่ยนะ ผัวแกเนี่ยแหละที่ตายไปแล้วเนี่ย ข้ามาเป็นจระเข้แล้วข้าก็ฝังทรัพย์ สมบัติไว้อยู่ใต้ตะพานหัวตะพานนี่แหละเนี่ย ใครอยากให้แกไปทำบุญมั่งตอนนี้โอ้อยากไม่ได้กินไม่ได้อะไรเขาเลยเขาว่างั้น นี่ในขวัญเขาว่างั้น ผัวขวัญเป็นจระเข้ตกใจตื่นยายคนนี้ฮะ ผัวมาไล่กวางอย่างนั้นในขวัญ ก็นั่งคิดกันมาก็ระดกว่าจะจริงไม่จริงนะแกก็ค่อยๆลงไปที่หัวตะพานเจอหายเยอะแยะหมดแกก็ เรียกลูกเรียกเต้าเรียกญาติโกโหติกาเอาให้มาช่วยกันหน่อยตรงนี้มันมี ใต้ตะพานความฝันมันมาเกิดให้เห็นไอ้เคก็บอกว่าตรงนี้มีทรัพย์ชื่อผัวแกก่อนตายแกขวางเอาไว้อะไรอย่างนั้นเนี่ยแกก็เล่าให้ฟัง ก็ พอดีก็ลงกันมาโอ้โหเจอไปสิบสิบไหเลยเงินทองมากมาย ผัวก็มาเข้าขวัญอีกว่าถ้าเกิดเอาเงินทองมาแล้วเนี่ยช่วยทำบุญหน่อย แกก็เลยช่วงกฐินสามัคคีพอดี ก็เลยกุศโลบายก็เอาเงินทองไปจะ ขายทำบุญไปให้ผัวแก แกก็ตั้งกงกฐินขึ้นมาวันนั้นมา ตั้งกงกฐินขึ้นมาก็มีการเลี้ยงฉลองกัน จะต้องแห่เรือสมัยก่อนไปกฐินนะจะเล่าให้ฟังนะ ไม่เหมือนรถสมัยนี้เปิดไปใครไปมันแต่ก่อนก็ไปเป็นกลุ่มเป็นขบวนเขาก็คุมเงินเนี่ย คุมเงินคุมทองไป เป็นไอ้นี่เลยคนเป็นลำเรือใหญ่ๆ 4-5 ลำก็ลากกันไป นะตอนที่ระหว่างไปตอนนั้นไอ้เข้อะมันก็ตามไปด้วยอ่ะนะเป็นผัวเนี่ย ก็ตาม มาเงินของแกนี่ขายมาแล้วเนี่ย เมียก็บอกว่าไปแล้วนะไป ไอ้เข้มันก็ตามไปด้วยปลาก็ไปด้วยปิงก็เป็นฝูงเลยนะ ก็ไปด้วยนะ ไปอ้าว ไปก็ไปจะถึงวัดมันไกลเดี๋ยวเป็นสิบสิบกิโลก็ใช้ถ่อไม่มีเรือเครื่อง ไอ้เคก็ตามไปหมดแรงว่ายไปไม่ไหว พอหมดแรงก็ ในเรือก็นั่งขวัญก็เดี๋ยว3 วัน 7 วันจะถึงงานก็ถึงก็จะไปถึงที่วัดที่จะทอด ก็เลย ฝันว่าเมียบอกว่าเมียว่าไปไม่ไหวแล้วนะว่ายไปไม่ไหวแล้วหมดแรงเลยเป็นสิบกิโล เมียก็ออกกุศโลบายเลยเอางั้นก็แล้วกันเฮ้ยใครวาดรูปเป็นบ้างวะเนี่ย วาดรูปไอ้เข้ให้หน่อยนะติดไปในเรือเขาว่างั้นเอ้าว่างั้นเลยนะ จะได้วาดรูปจระเข้ และมัจฉาติดกับเรือไปด้วย นั่นแหละก็เลยวาดรูป ผูกไปกับ ต้น กฐินสามัคคีแห่เรือไปนะฝ่าจะถึงโอ้ยเนี่ยก็เป็น ความฝันที่ ออกมาสมัยพุทธกาลเขาเล่าเนี่ย ไปถึงก็มีธงจระเข้เนี่ยก็ผัวนี่ไงไปไม่ไหวก็เอาจระเข้ติดผูกเรือไป นะวาดรูปติดไปเนี่ยมันเกิดอานิสงส์ไง ทุกวันนี้ก็เลยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็มีการทอดกฐินก็จะมีธงจระเข้ที่มาของจระเข้ของงานกฐินก็คือนี่แหละอ้าววันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข อย่าลืมนะครับทำบุญตักบาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย นิทานบารำปราอาจจะเป็นจินมั่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นเรามีเราก็แบ่งปันเพื่อนฝูงมั่งญาติสนิทพิษสหายคนยากคนจนมั่งมีมากก็ไปไม่ได้ตายแล้วไปไม่ได้สักบาทเดียว ขนาดใส่ปากพระจะงัดเอามาเลยนะผมเห็นมากระตาเลยเนี่ยงัดเอามาเลยเป็น ใส่ในโลงศพมันเก็บบนสับเปลือขวาดเรียบนะ เนี่ยมีแบ่งปันทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลร่วมสร้างช่วยปนสงเลี้ยงสุนัขมาบ้านผมไม่ยากหรอกข้างๆบ้านผมก็มีที่เลี้ยงหมาเนี่ยตรงนี้โอ้โหกว้างขวาง นะหมาเป็น500-600 ตัวเหลือจากนั้นก็ไปสร้างสมเด็จโต พรหมรังสีหน้าตักกว้าง17 เมตรวัดบางหลวงหัวป่าร้างหอกองหอระฆังกุฏิสงฆ์ยังไม่เสร็จเลยแล้วก็โบสถ์ด้วย นะครับใครร่วมทำบุญกับพรสงฆ์ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี ขอมาให้น้ำมาท่วมบ้านใครเลยนะอย่าให้เกิดน้ำท่วมเลยให้ฝนออกไปไวๆนะพี่น้องเราจะได้มีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ